หาหกเจ็ด ชื่นชมคนเป็น กับการที่จะคบคนเป็น สำคัญเนาะเราจะคบคนเป็นชื่นชมเป็นคบคนแบบไหนชื่นชมคนแบบไหนเราหมายถึงต้องชื่นชม คบกับคนรวยหรือคนสำเร็จ เพราะว่าคนสำเร็จและคนรวย นะเขาจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี นะเขาจะเสพสื่อ ที่มีสาระ นะที่เป็นสร้างสรรค์ ที่จะสร้างการเติบโตนะ บังเอิญว่าคนรวยคนสำเร็จเป็นคนที่ส่วนน้อย เออในเมืองไทยนี่มีอยู่ประมาณถึง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เองมันมีน้อยไง เออเพราะนั้นเราจะ เพราะว่าเขาจะดูที่ราย เงินฝากบัญชี ทำไมถึงว่า คนที่มีเงินฝากในบัญชีนะ ตั้งแต่หนึ่งล้าน ขึ้นไปเนี่ย มีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งล้านลงมาถึงศูนย์บาทเลยไม่มีอะไรก็มีเป็นตั้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละฮะเออฮะฮะเพราะนั้น คนที่สำเร็จคนรวยมันมีน้อยไง มีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เออแล้วเราอยากจะรวยอยากสำเร็จเหมือนเขาไหม อืมเราต้องชื่นชมเราถึงไปคบเขาเพราะไง คนเหล่านี้เขาจะไปคบกับคนรวยอย่างเดียวนะเออเขาคงไม่มามากับเราใช่ไหมแต่ไม่เป็นไร เขาอาจจะไม่มาคบเราแต่เราก็สามารถเสพสื่อเขาได้ คนรวยใน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนที่สำเร็จ เขาดูอะไรเขาเสพสื่ออะไร อ่าสำคัญนะเขาอ่านอะไร เขาทำอะไรเขาอ่านหนังสืออะไรเขาทำประกอบอาชีพอะไร เขาถึงสำเร็จเขาถึงร่ำรวย เรา เขาเขาก็เป็นคนเราเป็นคน เราก็ทำเหมือนเขาคิดเหมือนเขาอ่านหนังสือเหมือนเขาเสพสื่อเสพเหมือนเขา นั่นไม่ยาก เราจะไปคบเจ้าสัว คบได้ เราเอาเขาเป็นเพื่อนเราก็ได้นะได้เหมือนกันเจ้าสัวเจ้าสัวซีเจ้าสัวช้างเจ้าสัวห้างเซน เราคบเขาเป็นเพื่อนได้เลย นะ แต่เขาว่าเขาเขาเขาไม่รู้จักเราไม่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 มีปัญหา การคบเขานี่คบในแง่ของการติดตามผลงานเขา เออไปฟัง ไปอ่าน วิสัยทัศน์ในแต่ละปี ประมาณปลายปีหรือปีใหม่จะเริ่มมีการฉายวิสัยทัศน์ เจ้าอย่างเช่นเจ้าสัวเจ้าสัวซีเราเนี่ย เขาฉายวิสัยทัศน์เราเนี่ยเราไปเสพปุ๊บเราก็เออเรามีเพื่อน เราอ่านพวกสิ่งเหล่านี้เราไปพบคนเหล่านี้ ตัวเราก็จะมี mindset วิธีคิดวิธีการเหมือนพวกนี้เลย นี่คือการคบเพื่อนอย่างนี้ได้ เออคบเขาเนี่ยเอาเขาเป็นเพื่อนเราเลยนะเอาจับมาเป็นเพื่อนเลยเจ้าสัวท่านไหนเอามาเรียงเรียงจับมาเป็นเพื่อนเราได้เลย ไม่ต้องห่วง เขาไม่ห่วงหรอก ตัวเขาก็ไม่รู้ด้วยนะ แต่เราก็ ตัวเป็นเพื่อนเราเลย เราต้องคบเพื่อนแบบนี้อืมก็อ่านมีหนังสือมีอะไรก็เสพเข้าไป อย่างเช่นเจ้าสัวซีเขามีเรื่องของ วิสัยทัศน์มี คนสัมภาษณ์เขาเนาะ ว่าท่านเนี่ย ท่านมีมีเรื่องวิธีคิดวิธีการลงทุนยังไง เออในการที่จะท่านถึงได้ร่ำรวย มีสินทรัพย์เป็นระดับแสนล้านเออเขาถามอย่างนี้ เขาสอบว่าว่า ทุกอย่าง การลงทุน ทุกอย่างต้องมีการเสี่ยงทั้งนั้น เสี่ยงหมดอืม เสี่ยงก็คือไม่ใช่ว่าเสี่ยงเอ่อเอ่อได้ครึ่งนึงหรือว่าเสี่ยงเอ่อ ห้าสิบห้าสิบเขาบอกไม่เอา ก็ <laughs> ต้องเสี่ยง ถ้าว่าห้าสิบห้าสิบไปไป ไปอ่า ซื้อหวยซื้ออะไรไม่ดีเหรอหรือไปไปเล่นพนันไม่ดีเหรอใช่ไหมวะ มันต้องเสี่ยงธุรกิจต้องเสี่ยงอย่างเช่นก็บอกว่า ร้อยอ่ะเออในหนึ่งร้อย แกจะมองว่าในหนึ่งร้อยเนี่ย แกจะดูนะ แกต้องดูว่าเกมที่แกจะชนะมีอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เออเขาบอกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเสี่ยง เห็นไหมเจ้าสัวก็ยังมีมีเรื่องของการลงทุนแบบเสี่ยงเหมือนกันนะเสี่ยงแบบไหนนะอ้าวเสี่ยง <laughs> เออไม่รู้มันเจ๊งก็ปล่อยเจ๊งไปแล้วจะล้มเหลวก็ล้มเหลวไปถ้ามันทำแล้วมันไม่ได้ก็คือได้แต่ถ้าได้คือได้ถ้าเจ๊งคือเจ๊งนี่คือการเสี่ยง บริหารการเสี่ยงทำไงแต่แกบริหารเป็นไง แกเอาเจ็ดสิบนี่คือแบ่งเงินแบ่งเงินมาสองส่วนไง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเอาไว้ในการลงทุนประเภทที่ว่า มองเกมแล้วชนะ มองเกมแล้วชนะยังไงก็ไม่แพ้คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือแกก็เสี่ยงดีกว่าถ้าได้คือได้